เอ้ย ไปหาเก็บเห็ดนำหมู่ก่อน ได้ยินเขาว่าเห็ดมันออกนะ เอาจอบไปนำ พู้น พู้น เขาชวนไปเก็บเห็ด ห่อข้าวไปนำ บัดนี้ ห่อข้าวไปนำนี่ มีข้าว มีกับข้าว ไปทางใดน้อ เดี๋ยวไปยืนรอหมู่ก่อนเด้อ โอ้ย อยากกินเห็ดก็อยากกินเนาะ เดี๋ยวไปยืนรอหมู่ก่อน เดี๋ยวหมู่ออกมาว่าซั่น ไป ไป ไปเก็บเห็ด มาเด้อ มาเด้อ ยายแช่มเด้อ ยายสุก มา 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 เก็บเห็ดเด้อนี่ ข้าวข้อยก็ห่อไปแล้วนี่ เออ มา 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 เออ มา มา ไปนำกันนี่ ข้าวห่อมาแล้วนี่ น้ำก็ห่อมาแล้วนี่ มา ไปเก็บเห็ดนำกัน เขาว่าเห็ดผึ้งมันออกหลาย มาเด้อ มาเด้อ <laughs> กว่าจะได้เห็ดมาต้มมาแกงนี่เนาะ โอ้ย บ่ได้กินโดนแล้ว มาเด้อ มากินนำกัน ฮะ เออ มาทางพี้ มาทางพี้ มา เออ นี่ นี่ ข้อยสิย่างไปลัดทางนี้เด้อ เออ โอ้ย ซักช้าแท้เนาะ คนหนึ่งรอตั้งโดนตั้งนานแหละ โอ้ย ไปหนีจากก่อนเด้อ รอก็รอชักช้าโพดเว้ย โอ้ย หาเห็ดก็บ่ได้สักดอก โอ้ย ย่างเหนื่อยแล้วล่ะ โอ้ย เซาอยากแล้วล่ะเห็ดนี่เนาะ เฮ้ย หมู่บ้านอื่นเขาคือมันมีหลายแท้เห็ด บ้านเฮามันคือบ่มี ย่างจนเลาะโคกเลาะป่าล้อมอ้อมหมดนั่น จนหลงทางกันแล้วนี่ โอ้ย จักหมู่ไปทางใดนี่ เดิน เดินว่าเหนื่อยแล้วนี่ หอบแล้วนี่ ยังบ่เห็น บ่ได้เห็ดจักดอกเลยพี่น้องเอ้ย มันคือหายากหาซาแต่เห็ดบ้านเฮา หึ โอ้ย เนาะ ย่างไปย่างมาก็หิวข้าวแล้วล่ะนี่ กินข้าวก่อนดีกว่า โอ้ย บ่ไหว บ่ไหว บ่ซั้นย่างบ่ฮอดบ้านแท้ ห่อข้าวเหนียวนี่ โอ้ย คิดอยากกินเห็ดผึ้งขมเนาะ ว่าจะเอาอยากกินเห็ดผึ้งขม เขาว่า โอ้ย เอามาแกงใส่หน่อไม้มันแซ่บเด้ <laughs> ยายก็เลยอยากกินเนาะ หมู่ชวนมา พู้น หมู่ไปทางพู้นหมด ไปโลดคนเดียวทางพู้น ผู้หนึ่งก็ไปทางพู้น ยายก็นั่งอยู่นี่ก่อนเหรอพู้น ไปหาโลดพู้น กวักมือใส่กันไว้ เออ มา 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 <laughs> นี่กินข้าวมา ข้าวนำกันเด้อ นี่ข้าวเหนียว เออ มา เซาก่อน เดี๋ยวเซามีแฮงก่อน เดี๋ยวค่อยหาต่อ เออ มา เฮ้ย ว่าจะบ่เอิ้นแล้วล่ะเนาะ ห่อข้าวมาน้อยเดียวหนึ่ง กินสิอิ่มบ่เนี่ย เฮ้ย บ่จักพากันห่อข้าวห่อน้ำมาโคกมาป่าพวกมื้อนี้ มาเด้อ บ่กิน กินแล้วล่ะ ถึงเวลากินแล้วบ่ได้ดอก เดี๋ยวจะบ่มีแฮงย่างกลับบ้าน โอ้ยเนาะ ยามใดกูจะได้กินเห็ดนำเขานี่ ยายจะได้กินเห็ดนำเขานี่ ว่าจะเอามาแกงสักน้อยนะ เห็นก็ว่าเห็ดผึ้งขม เห็ดผึ้งขม เห็ดตาไคร้ก็ออก เห็ดผึ้งขมก็ออก ยังบ่ได้กินเลยเด้อปีนี้ โอ๊ย คือกินข้าวดีกว่า เดี๋ยวค่อยไปหาใหม่ว่าซั่น เอ้ยเนาะ ห่อข้าว ห่อข้าวเหนียวเด้เนี่ย โอ้ กินข้าวก่อน โอ้ ห่อข้าวเหนียวแซ่บ ตาแซ่บแท้ ไปเก็บก็ไปเก็บเลย ยายขอกินข้าวก่อนละ ย่างมาตั้งแต่เช้ายังบ่ได้กินข้าวเลยนี่ ห่อมากินข้างหน้าเลย ข้าวเหนียว อ่ะ เออ มีนี่ตรงนั้นน่ะ เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เอาไว้ให้เก็บแน่เด้อ เอาไว้ให้เก็บแน่ กินข้าวก่อนน่ะ จงไว้กันเก็บแน่เด้อ เจอเห็ดแล้ว เจอเห็ดแล้ว โอ้ย ยายกินข้าวก่อน จะได้รีบไปนำเขา หากลับก่อน โอ้ย เออ เจ้าว่าให้กูเก็บแน่เด้อ อย่าเก็บแต่สูหลาย โอ้ย กินข้าวก่อนจะได้มีแฮง <laughs> เดี๋ยว เขากำลังเห็นเห็ดนั่น โอ้ย กินข้าวก่อน กับข้าว ไข่ตุ๋น โอ้ย กินข้าวเด้อ กินข้าวก่อน เออ เก็บก่อนโลด เก็บก่อนโลด กินข้าวก่อน กินกับไข่ตุ๋นเนี่ย เออ นี่หลายอยู่ มา มากินนำกัน เดี๋ยวค่อยเก็บต่อ โอ้ย แซ่บ มากันแซวสะ ตื่นเช้ามา ลื่นลื่นเข้าป่าเห็ด จักเห็ดมีบ่มีเด้อบ่ฮู้ ได้ยินเขาว่า เขามาชวนก็บอกว่า เห็ดมันออกแล้วยาย เขาไหนบ่สวน ก่อนอื่นก็กินข้าว เออ พูนพูนพูน ย่างมาแล้ว เออ นี่ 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 ไปกินข้าวมา ยายสุก อันนี้จะกินกับไข่ตุ๋น ข้าวเหนียวห่อมาอยู่ แซ่บเลยไข่ตุ๋นอ่ะ ไข่ตุ๋นใส่พริก ใส่ปลาร้า ก่อนอื่นต้องกินก่อนแหละเนาะ อู้ แซ่บเว้ย หากินเด้อ มากินนำกัน ข้าวเหนียวเนี่ย คนอื่นเขาเก็บเอา เก็บเอา อุ้ย ยายอิจฉาว่ะ พาไปกินนำเขาก่อน กินยังบ่อิ่มหรอกเนี่ย มา โอ้ย เก็บเอา เก็บเอาพุ่นน่ะ เก็บไปนะ เดี๋ยวมันจะเอาหมด กินน้ำก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว จงมาให้เก็บได้เด้อ อุ้ย ฟ้าว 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 โอ้ย เขาเก็บได้หลายแล้ว ยายมัวแต่กินข้าวอยู่ โอ้ย รีบไปก่อน โอ้ย โอ้ย มัวแต่กินข้าวอยู่ บ่ได้ บ่ได้ ฟ้าวไปก่อน ยายนั่นได้มาเต็มเลยพุ่นน่ะ <laughs> ไปก่อน ไปก่อน